I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่แฟนผีร้องว้าวซีดยัสซิมตั้งเป้าสอยสามแข้งดังถ้าฮุบแมนยูสำเร็จคริสเตียนโฟกนักข่าวจากบิลสื่อของเยอรมันได้ระบุว่าซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีมีเป้าหมายที่จะคว้าคิริยันเอ็มบัปเป้คิงเล่โกมันและเอดูอาโดกามาวิงกามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทัพปีศาจแดงถ้าหากสามารถซื้อแมนยูไนเต็ดมาเป็นของตัวเองได้สำเร็จหลังจากที่ตอนนี้เขากำลังแข่งกับเซอร์จิมเรดคลิฟในภารกิจการฮุบสโมสรปีศาจแดงอยู่ซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีนักธุรกิจชาวกาตาร์มีความคิดที่จะดึงคิริยันเอ็มบัปเป้คิงเล่โกมันและเอดูอาโดกามาวิงกามาร่วมทัพหากว่าเขาสามารถได้เป็นเจ้าของทีมแมนยูไนเต็ดได้ตามการเปิดเผยของคริสเตียนโฟกนักข่าวจากบิลสื่อดังของเยอรมนีซีดยัสซิมกับเซอร์จิมเรดคลิฟมหาเศรษฐีของสหราชอาณาจักรคือสองคนที่ตอนนี้แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนนะครับว่าต้องการซื้อแมนยูไนเต็ดมาจากตระกูลเกลเซอร์นับตั้งแต่ที่ครอบครัวนักธุรกิจชาวอเมริกาประกาศว่าพร้อมรับข้อเสนอการลงทุนในทุกรูปแบบเพียงแต่ฝั่งซิดยัสซิมอยากซื้อหุ้นในแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสวนทางกับเรดคลิปนะครับที่คิดจะซื้อหุ้นเกินครึ่งหนึ่งพร้อมกับจะให้ตระกูลเกลเซอร์ยังได้ถือหุ้นบางส่วนกับทีมต่อไปกระทั่งล่าสุดโฟกก็ได้แฉว่าซิดยัสซิมมีแข้งเป้าหมายในใจอยู่แล้วและนั่นก็คือคิริยันเอ็มบัปเป้โกมันรวมถึงกามาวิงกาซึ่งทั้งสามดีลนี้น่าจะต้องใช้เงินมหาศาลโดยในรายของเอ็มบัปเป้พวกเขาอาจจะต้องแข่งขันกับเรอัลมาดริดที่ยังตามดูสถานการณ์ของดาวเตะฝรั่งเศสอย่างใกล้ชิดสำหรับรายของกามาวิงกาก็อาจจะเป็นงานหินในการล่าตัวเช่นกันเพราะทุกวันนี้เขายังได้รับโอกาสลงสนามให้กับเรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องแต่กรณีของโกลมันอาจจะมีลุ้นนิดหน่อยนะครับหลังจากที่ตอนนี้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสไม่ได้อยู่ในสภาพที่การันตีเป็นตัวจริงกับบาเยิร์นมิวนิกโดยถึงแม้จะได้ลงเล่นในบุนเดสลีกาไปแล้ว ยี่สิบ เกมแต่ก็เป็นในฐานะตัวจริงแค่ สิบสอง นัดเท่านั้นโดยส่วนตัวแอดมินก็อยากให้กลุ่มทุนจากกาตาร์นะครับเป็นผู้เทคโอเวอร์ได้สำเร็จมากกว่าทางฝั่งของเซอร์จิมเรสคลิปและเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรอยากให้ฝั่งไหนเทคโอเวอร์ปีศาจแดงได้สำเร็จลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับสื่อดังเผยบิ๊กทีมอิตาลีเตรียมแย่งคว้าตัวมาร์กซิยาลสื่อดังของอิตาลีได้รายงานว่าจูเวนตุสและเอซีมิลานเตรียมเปิดศึกเพื่อแย่งตัวอองโตนี่มาร์กซิยาลกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้อองโตนี่มาร์กซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอด สอง ฤดูกาลหลังทำให้ได้ลงเล่นให้กับทีมแมนยูไนเต็ดเพียง สามสิบสี่ เกมในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา และยิงได้เพียง แปด ประตูเท่านั้นทำให้มีข่าวออกมาว่าเอริกเทนฮากกุนซือของทัพปีศาจแดงอาจจะไม่ใช้งานอองโตนี่มักซิยาลอีกต่อไปแล้วเพราะไม่อยู่ในแผนการทำทีมของเขาและพร้อมที่จะขายทิ้งออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะเจ้าตัวเหลือสัญญาอีกเพียงหนึ่งปีเท่านั้นล่าสุดกัชโชเมคาโตสปอร์ตสำนักข่าวของอิตาลีได้ออกมารายงานว่าสองทีมดังของกันโชซีเรียอิตาลีอย่างจูเวนตุสและเอซีมิลานกำลังให้ความสนใจที่จะซื้อตัวอองโตนี่มักซิยาลมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยคาดว่าค่าตัวของมักซิยาลหากย้ายทีมในกลางปีนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งน้อยกว่าราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ที่แมนยูไนเต็ดเคยซื้อมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบห้า อยู่หลายเท่าอย่างไรก็ตามนะครับทั้งจูเวนตุสและเอซีมิลานยังต้องเจอคู่แข่งในการแย่งตัวอองโตนี่มักซิยาลอีกหลายทีมเพราะยังมีหลายสโมสรทั้งในอังกฤษและฝรั่งเศสที่สนใจคว้าตัวกองหน้ารายนี้ไปร่วมทีมเช่นกันต่อประเด็นดังกล่าวเอริกเทนฮากเตรียมปั้นกานาโชเป็นตัวหลักแทนอองโตนี่มักซิยาลเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าในฤดูกาลหน้าจะให้อเลฮันโดกานาโชกองหน้าดาวรุ่งขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมโดยคาดหวังว่าจะเอามาแทนที่อองโตนี่มักซิยาลที่จะขายทิ้งออกไปอเลฮันโดกานาโชกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีเพิ่งได้รับการต่อสัญญากับแมนยูไนเต็ดออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด หลังทำผลงานได้น่าพอใจสุดๆนะครับในฤดูกาลนี้ที่ถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัวโดยลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า นัดยิงได้ สี่ ประตูกับ หก แอสซิสต์ล่าสุดเอริกเทนฮากกุนซือของทีมแมนยูไนเต็ดได้กล่าวถึงอเลฮันโดกานาโชว่าอันดับแรกเลยผมคิดว่าเขาได้รับรางวัลไปแล้วเขายังแสดงให้เห็นว่าเข้าไปถึงก้าวสุดท้ายได้ไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์แต่ยังหมายถึงความพยายามไปสู่ความสำเร็จตอนนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่เพราะจากนี้ไปความคาดหวังจะสูงยิ่งขึ้นเขาก้าวมาตามเส้นทางของเขาเขามี character ที่แข็งแกร่งเพราะอย่างนั้นเขาจึงมาอยู่จุดนี้และก็มาถึงได้ด้วยตัวเองจากนี้จะมีสิ่งที่ต้องทำเพิ่มยิ่งขึ้นเราคาดหวังจากเขามากกว่านี้แต่ก็เป็นเรื่องเยี่ยมที่เขามาถึงตรงนี้ผมมีความตั้งใจที่จะมอบโอกาสให้นักเตะดาวรุ่งและพวกเขาต้องสมควรได้รับโอกาสด้วยตอนที่ผมพูดว่ามอบให้แต่เขาต้องคว้าโอกาสมาให้ได้อเลฮันโดกานาโชต้องแข่งขันเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงเขาต้องก้าวผ่านขีดจำกัดและต้องก้าวสู่ระดับถัดไปให้ได้ทั้งนี้คาดว่าเอริกเทนฮากเตรียมที่จะปั้นอเลฮันโดกานาโชให้ขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมแทนที่อองโตนี่มักซิยาลที่อาจจะต้องขายทิ้งออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ปิดท้ายกันที่ผีเร่งต่อสัญญาลามะส่วนเคสแรชฟอร์ดต้องใช้เวลาปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความหวังว่าจะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับดาบิดเดเคอาร์ได้ก่อนที่สัญญาปัจจุบันจะหมดสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนนี้แต่สัญญาใหม่ของมาคัสแรชฟอร์ดอาจจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะได้ข้อสรุปดาบิดเดเคอาร์กำลังอยู่ระหว่างการเจรจาเรื่องสัญญาโดยทางปีศาจแดงต้องการลดค่าเหนื่อยลงจากปัจจุบันที่รับอยู่ สามแสนเเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้รายงานว่าดาบิดเดเคอาใกล้บรรลุข้อตกลงแล้ว ขณะที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของมาคัสแรชฟอร์ดกำลังดำเนินอยู่ มาคัสแรชฟอร์ดจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยตอนนี้ทางสโมสรได้ใช้ออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปี พร้อมกับดิอีโก้ดาโรลุคชอและเฟสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการต่อสัญญาของดาโลเช่นกัน โดยมีรายงานว่าฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสเรียกร้องสัญญายาวถึง ห้า ปี ซึ่งทางสโมสรก็ตอบสนองให้เช่นกัน และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ สี่ พฤษภาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบสวัสดีครับ
And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. Let's go. If you're ready, let me know.